ชุมชนคุณธรรมบ้านท่าวังตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่สามตำบลท่าเทววงศ์อำเภอเกาะสีชังจังหวัดชลบุรีซึ่งเป็นอำเภอที่เล็กที่สุดในประเทศและยังมีประวัติศาสตร์ที่สำคัญเนื่องจากเคยเป็นสถานที่เสด็จประพาสและเป็นที่ประทับของพระเจ้าแผ่นดินของกรุงรัตนโกสินทร์ถึงสามพระองค์ได้แก่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนอกจากนี้ยังเป็นสถานที่ประสูติพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเจ้าฟ้าจุฑาทุตและยังมีการสร้างพระจุฑาทุชราชฐานณเกาะแห่งนี้ซึ่งทำให้เกาะสีชังเป็นเพียงเกาะเดียวในประเทศไทยที่มีการสร้างพระราชวังหรือเขตพระราชฐานตั้งอยู่
หมู่บ้านท่าวังเนี้ยเป็นชุมชนเล็กๆ สมัยก่อนก็มีอาชีพประมงเป็นอาชีพหลักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ทุกคนเกี่ยวโยงเหมือนเป็นญาติกันหมดนะคะ ทุกคนอัธยาศัยดีในการพูดคุยและเป็นเจ้าบ้านที่ดีค่ะ ที่เหตุที่ได้ชื่อว่าเป็นหมู่บ้านท่าวัง เพราะว่า หมู่บ้านนี้มีพระราชวังอยู่บนอยู่อยู่ในหมู่บ้านนี้ คือพระราชวังจุฑาทุตราชฐานค่ะ พระราชวังนี้ก่อสร้างตั้งแต่รัชสมัยที่ สี่ ห้า และ หก เป็นพระราชวังที่ครั้งหนึ่งเคย ในสมัยรัชกาลที่ห้า เป็นสถานที่ประสูติของพระราชโอรสพระองค์หนึ่งในสมัยรัชกาลที่ห้า คือเจ้าฟ้าจุฑาทุตค่ะ จึงได้ชื่อพระราชวังว่า พระราชวังจุฑาทุตราชฐาน ความที่หมู่บ้านเราเนี่ยมันเหมือนญาติพี่น้องกัน เวลาที่มีงานประเพณีต่างๆ พวกเราส่วนมากจะไปรวมกันที่วัด คือวัดจุฑาทิพย์ธรรมสภาราม อย่างเช่นประเพณีสงกรานต์ เราก็จะไปรวมกันทำบุญที่วัดจุฑาทิพย์ มีการมีก่อพระทราย มีสงน้ำพระ คือทุกอย่างคือวัดเป็นจุดศูนย์รวมของชาวบ้านของในหมู่บ้านท่าวังนี้ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่เราใช้เนี่ยก็คือการแบ่งปัน อย่างเราเราเกื้อหนุนกันนะคะ เราก็จะแบ่งปันกันไม่ว่าจะเรื่องใดทุกๆเรื่อง ที่บ้านท่าวังมีสถานที่ที่เราอยากเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวกัน ก็มี ศูนย์รวมจิตใจก็คือเจ้าพ่อเขาใหญ่ ที่นั่นเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนเกาะทุกๆคน และยังมีสถานที่เที่ยวอีกที่หนึ่งที่สำคัญบนเกาะสีชังก็คือรอยพระพุทธบาท อยากเชิญชวนนักท่องเที่ยวให้ขึ้นไปไหว้ อยู่บนยอดเขา บนสุดของเกาะสีชังนี้ และจุดสำคัญของหมู่บ้านท่าวังอีกจุดหนึ่งก็คือพระราชวังจุฑาทุตราชฐาน เมื่อท่านเดินเข้าไปในพระราชวัง ท่านจะเห็นความแบบ ความร่มรื่น อากาศดีมีที่นั่งพักแบบสะดวกสบายนะคะในพระราชวังนี้จะมี ตึกหลายตึกที่ที่เป็น ที่สร้างในสมัยรัชกาลที่ห้ารวมทั้งมีจุดเช็คอินที่สำคัญก็คือสะพานอัสดาง เป็นสะพานไม้สีขาวที่ยื่นไปในน้ำนะคะ มีความสวยงามมากทุกๆคนที่มาก็จะพลาดไม่ได้กับสะพานอัสดางแห่งนี้เรามีที่พักหลากหลายสไตล์ไม่ว่าจะเป็นถ้าเกิดว่าคนอยากติดทะเลก็มีที่พักสไตล์นั้นคือทุกๆที่มีความสะดวกสบายและสวยในแต่ละแต่ละจุดของเขานะคะพวกเราอยากเชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกๆท่านนะคะมาเที่ยวหมู่บ้านคุณธรรมบ้านท่าวังของเราค่ะ พวกเราเป็นเจ้าบ้านที่ดีที่ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกๆท่าน หมู่บ้านของเรา มีอากาศที่ดีสบายเหมาะแก่การพักผ่อนมากๆค่ะเชิญชวนทุกๆคนนะคะ
วันหยุดพักผ่อนครั้งหน้า บ้านท่าวังเกาะสีชัง จึงเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับการพักผ่อนในวันสบายๆของคุณ ง่ายๆ ใกล้ๆ สะดวกสบาย แล้วคุณจะรู้ว่าบ้านท่าวังเกาะสีชัง ไม่ได้ชังเหมือนชื่อเลยสักนิดค่ะ